สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด กับวันที่สี่ของเรา มาวันนี้เราเห็นยังแน่วันนี้ นี่ ใบที่หนึ่งร้อยได้ดวงเนตร <laughs> มาซื้อดวงเนตรเนาะก็เอิ้นดวงเนตรตัวเนาะ น้องดวงเนตรนี่ทีมไพ่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือทีมพลัง แสนสองหมื่นเก้าพัน นี่มา แบบเบิ่มๆเลยล่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันกับอันดับที่ยี่สิบในตอนนี้เด้ แต่ว่าก็ก็สีแซงอีกคือเก่าหั่นละ แต่เอาตอนนี้ก่อน อันดับที่ยี่สิบ นี่อันนี้ อันนี้ก็ นี่สายฟรีของเรา ไม่ใช่สายฟรีแล้วมั้งสายฟรีนั่นแหละ หกตัว ของข่อยนะเบอร์เอาเบอร์ของข่อย เอส เอส อาร์ สามตัว เอส อาร์ สามตัว <laughs> เดี๋ยวค่อยย่อยหน้ากากหวานให้อันนั้น ค่อยย่อยหน้ากากหวานให้แทงท็อปมาสเตอร์พลังอาชีขึ้นยี่ดอกเดี๋ยวจบกิจกรรมกัน จบกิจกรรมฮีโร่เอ็กปีศาจของ นั่นแหละจะเป็นประมาณนี้ ของกันเลย ไม่ของนั่นก็ทีมเนาะเดี๋ยว มาเบิ้งดูละ นี่ผ่านด่านตัวละครสุดแกร่งอันดับที่ โบลอสจากตัวนะหกตัวห้าตัวหกตัว โบลอสห้าตัว โบรอสห้าตัวนี่ดวงเนตร สายฟรี หนึ่งสองสามโห บ่ธรรมดา พลังกันเลย ตึงอยู่เซิร์ฟนี่กันเลย หลังจากที่สามมือที่แล้วเฮาเกลือขนาดเกลือแบบ อันนี้ก็ซื้อร้อยห้าสิบหนึ่งครั้งเพื่อที่จะขึ้นวิวสี่สิบเนาะมื้อนี้มันจบวิวสามสิบแปด สามสิบเก้ามั้งมื้อนี้ มันปกติเลย อันนี้ก็บ่ได้ไปสิบใบ ตัวตัวดำ เพราะว่าลงพลังงานเบิด สื่อคงสื่อของยังเบิดเลย สื่อพลังงานอย่างเดียวเลยบ่ได้สิบใบกดฟิกเกอร์ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ นี่ก็ได้กดของ รับของไปอันนี้ก็รับพลังงานเราไว้รับงานรับของ นี่ก็เบิ่งอะไรยังก็ มันนี่ก็มองรับเพชรได้เนี่ยภารกิจรับเพชร มองได้สำเร็จก็ได้เพชรได้ทอง ของก็ได้ เป็นนี้ ใส่ไปก่อน ของเล็กๆน้อยๆก็อย่าอย่าลืมกดใส่เด้มันก็สิได้เพิ่มเร็วๆของเฮา มาดูต่อภาพรูปที่ห้านี่ รูปที่ห้าละต่อภาพก็เลย ต่อไปไว้ก็พลังขึ้นเร็ว ต่อภาพก็เลย มาเบิ่งของกัน นี่ก็อัพก่อนจักหน่อย ชื่อยี่สิบสี่โอ้ยบ่ฮอดยี่สิบห้าเนาะเอาอัพไปจักหน่อย อันหน่อยนึงเก่านะนี่ ของม่วงหนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้นสามอัน ที่ตัวหันป้องกันสองอันนั้นรีไปแล้วลบทิมไปแล้ว ป้องกันมากก็คือรีออกขนาดแล้วคอยบริเงินเด้ ในให้เจนอสเราจะ เฮ็ดขึ้นต้องเฮ็ด สามดาวสองตัวมันก็จะได้อันนั้น สามดาวสองตัวแล้วก็จะได้จบภารกิจในโซนิกมือที่หกอีกสองมือเนาะดวงเนียดทีละตัวหนึ่ง <laughs> นี่ก็เมลูซ่า มาของ ไป ถึงเวลาที่จะตบคนแล้วทีนี้นี่ เดี๋ยวนี่ละเดี๋ยวอย่าหอง <laughs> เล่นนี่อย่าหองเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปจัดทีมตบคนก่อน มา จัดทีมตบคนนั่นจะเป็นประมาณนี้แหละ เอาในนี่มูเมงไรเดอร์แทนแทนอันนี้แทนหน้ากากหวาน ไปเอาไปที่คนแรกนี่ละ โฮมารุ โฮมารุป่ะ โอ้โห my god เลยแหละ มาเปิดทีมมา มูเมงข่อยบูดก่อนเลย สับหนาโอ้โห สับแหงขนาด มูเมงบับพื้นไป ข่อยออกก่อน งูเขียวเหนียวซับ ตูมเข้าไป <laughs> งูเขียวเหนียวซับ ซับหนาเข้าไปมากาโลโตบังหูตูมเข้าไปโอ้ยลมหนึ่งว่าเป็นยังเขา ใต้ดินซับพื้น ซับโอ้โหสับพื้นมาแห้งขนาดสวชูเข้าไป เฮ้ยนะเห็นก็ไอ้ โกลเด้นบอลยิงปิดฉากสวย มาคนแรกผ่านไป อันนี้ก็ เดี๋ยวข้างล่างนี่เขาตบไปวะวะข้างล่างนี่วันนี้เขาตบไปเดี๋ยวเขาเขาตบเมื่อคืนนี่วะว่านนี่มาสายฟรี สายฟรีครับไอ้ คิงเอ็งจิน มาเบิ่งเพื่อสิเลี้ยวแรงกว่ากันมา บับมาชู เมรุซ่าข่อย ปรับทางคิงทางคุณมาเมรุซ่าข่อย ชวบเข้าไป เรียบร้อยลม <laughs> ลมไปพิชัก เรียบร้อย โอ้ยแหงขนาดเมรุซ่าข่อย แก้วแก้วใส่ได้ใส่ได้ คนต่อไป อ่ะเบสบ่ เบสบ่แม่นเบสนี่บ่แม่นถือหรอบ่ ไป มานี่ คุโตมะ ตบผมออกช่องไหนครับไอ้เดี๋ยวจื้อเดี๋ยวจื้อ นี่ไปเลย นี่ว้าวนั่นแหละ <coughs> คุณตีนไม่ค่อยกันเลย <laughs> มาแบบนี้ ไป มุเมงไรเดอร์บัฟขึ้นมา ชูกาโลซับหนาเมรุซ่าดวงเนตรคอยชั่วงูเขียวเหนียวซับชั่ว อุ้ยลม ลมซี เขาถึงเขาอุ้ยกาโลตบแห้งขนาดชูซับหนาไปชูอุ้ยสะท้อน โอ้โหตบ <laughs> ตี ตีใต้ดินข่อยเธอเดียวจอดเลย มาโอ้ยดวงซับนาไปอีก จีนอดข่อยตีธรรมดา ไปมาเตือนที่สอง งูเขียวเหนียวซับชวบเข้าไปเจ็ดหมื่นสี่เรียบร้อยไอ้ แก้ว งูเขียวข่อย มา คน อีกหนึ่งคน บัดนี้ไผ กาย การนี้ต้องขอบอกต้องบอกแหละ ขอทีมเต็มหน่อยครับนี่ มีงูละหาว เนี่ย ขอทีมเต็มหน่อย ขอทีมเต็มเอ้ยมา สายฟรีครับบอกไปนี่เฮ้ยนี่กลมหน่อย เอ้ากลมหน่อยปิดฉากวะเอ้า มากบน้อย เมื่อวานนี่เฮ็ดจัดหนักจัดเต็มไปวะกบน้อยว่าเลย ชูบูดคืนมา ไป ฟูบุกิบานแห้งเฮ้ยแสนเฮ็ดยางยางทนใดทนใดมากนี่ของแท้จิ้วงูเขียวสี่แสนเอ็ด <laughs> ใต้ดินซับหนาดวงไปเรียบร้อยปิดฉากตูม นั่น โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการตบชาวบ้านบอกคำเดียววันนี้เละ